พี่แท็กมีความคิดเห็นยังไงกับรถ EV ณ ช่วงเวลานี้เลย
เอาจริงนะครับ ณ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ผมว่า EV นี่นี่แรงไม่ตกเลยนะ คือ EV เนี่ยมันเริ่มเริ่มแรงมาเรื่อยๆตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ Tesla มาทำตลาดในไทยก็คือมี Tesla ประเทศไทยเลย หลังจาก Tesla เฮ้ยจำไม่ได้ว่า BYD หรือ Tesla มาก่อนอ่ะ ก็มีรถ BYD มาอีกนะครับ มาพร้อมๆกันเนี่ยแหละ BYD กับ Tesla ซึ่งเป็นค่ายที่ทำรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ายใหญ่ในโลกเลยก็ว่าได้ สอง ค่ายนี้นะครับ ก็มาตีตลาดในไทยปุ๊บเนี่ย คนไทยก็ให้ความสนใจเยอะนะ เอาจริงๆรอบข้างผมอะถ้าเกิดคุณไปดูคลิปนะครับที่ใน YouTube ของเต็นท์รถคุณหญิงอะครับว่าใครขับอะไรเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนเริ่มเปลี่ยนเป็น Tesla บ้างแล้วอะไรอย่างงี้เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วผมมองว่าในอนาคตอะคนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอีกแน่นอน
แล้วปัญหาการชาร์จ ปัญหาการวิ่งที่มันยังไม่ได้ระยะ คิดว่ามันมีปัญหาต่อการใช้รถ EV
อืม โอ้โห คำถามนี้ผมบอกเลยมีคำตอบให้ดูเลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปดูในช่อง YouTube ของเต็นท์คุณหญิงอะครับมีคลิปที่ตอนนั้นไป road trip ใช้ Tesla ไป road trip กันจะเห็นเลยว่าต้องมานั่งลุ้นตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยมันจะถึงไหมมันจะถึงที่ชาร์จอันต่อไปไหมเหลือแบตเท่าไหร่อะไรยังไงคุณจะเห็นความความทุลักทุเลตรงนั้นนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยคือที่ชาร์จแบตมันอาจจะไม่ได้แบบเยอะแยะขนาดนั้นสองก็คือระยะทางเนี่ยมันยังจำกัดอยู่นะครับแล้วมันก็จะทำให้ถ้าเกิดคุณเอามาเป็นตัวเลือกระหว่างรถ EV กับรถ plug-in hybrid ก็ได้หรือรถเติมน้ำมันก็ได้นะครับจะได้เห็นได้ชัดเลยว่าถ้าคุณไปชาร์จไฟเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับเอารถเข้าไปชาร์จทีหนึ่งที่ปั๊มชาร์จเนี่ยใช้เวลานานมากกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดคุณใช้ plug-in hybrid หรือว่าเป็นรถน้ำมันเนี่ยเอาจริงคุณเติมน้ำมันไปแล้วคุณไปกินข้าวแล้วคุณไปเข้าห้องน้ำแล้วคุณจะทำอะไรให้มันโอ้ยยืดยาวแล้วนะยังเร็วกว่ารอรถ EV ชาร์จแบตอยู่นะตอนนี้เลยนะสำหรับผมมองผมผมเห็นตอนนี้มันคือปัญหาหลักเลยก็ว่าได้
แล้วพี่แขกคิดว่าอีกนานแค่ไหน EV ถึงจะที่จะพร้อมในบ้านเราครับ
EV นะถ้าผมมองนะทุกวันนี้นะผมว่า EV พร้อมในกรุงเทพนะในกรุงเทพคือคือไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วเพราะว่ารัศมีในกรุงเทพผมว่าวันหนึ่งคนขับไม่เกิน เอาเต็มที่เลยยังไงก็ไม่เกินร้อยโลซึ่งรถ EV ทุกวันนี้มัน สามร้อยโลอ่ะมันต้องขับได้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยมองว่ากรุงเทพอ่ะไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเรากลับถึงบ้านเราก็ชาร์จได้เลยอีกวันหนึ่งก็เต็มแล้วก็วิ่งได้ส่วนมากตอนนี้รถ EV ก็จะประมาณสามร้อยโลบวกๆกันอยู่แล้วอ่ะเริ่มต้นที่สามร้อยแล้วกันบวกๆกันอยู่แล้วก็ใช้ในกรุงเทพมันมีปัญหาแน่นอนแต่ว่าถ้าเราจะเอารถ EV คันนี้ขับไปต่างจังหวัดอันนี้ผมว่าเริ่มมีประเด็นแล้วเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราขับได้แค่สามร้อยโลเนี่ยเราไปจังหวัดที่อยู่ในรัศมีได้แค่นั้นแล้วเราก็ต้องหาที่ชาร์จแล้วซึ่งที่ชาร์จเนี่ยมันก็คือจุดแปรที่ผมมองว่า EV มันยังไม่ตอบสนองในบ้านเราก็คือหนึ่ง ที่ชาร์จยังมีน้อยอยู่นะครับในต่างจังหวัดเนี่ยผมยังรู้สึกว่ายังมีน้อยอยู่สอง มีน้อยไม่พอ แต่ละที่ที่เราไปมีช่องเสียบเนี่ยไม่กี่ช่องด้วยนะครับผมมันก็เลยทำให้มีการแย่งกัน การแย่งกันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราจองเสร็จใช่ไหมครับอ้าวเต็ม เราก็ต้องไปนั่งลุ้นแล้วแล้วมีที่ไหนรอบข้างมีอีกไหมแล้วเราจะไปถึงไหมนะครับอันนั้นก็อีกหนึ่งเรื่องอ่าอันดับที่สองก็คือไปเจอคนแช่ชาร์จ แช่ชาร์จคืออะไรอันนี้คือประเด็นที่ผมเห็นคนคนมีปัญหากันในในโซเชียลมีเดียเยอะก็คือเต็มแล้วแต่ก็ยังอยู่ตรงนั้นก็ยังรถยังอยู่ตรงนั้นทำให้คนที่จะมาชาร์จต่อเนี่ยไม่ได้ชาร์จอีกนะครับก็รอไปอีก มันก็เลยการที่เราต้องขับไปต่างจังหวัดเนี่ยมันก็เลยยังมีปัญหาอยู่มันยังต้องวางแผนอยู่อะไรอยู่ แล้วโดยที่ว่าผมมองว่าตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่คนไทยนะ ผมว่าทั่วโลกเขายังแบบยังคิดอยู่ว่าเอ้ยแล้วเราจะไปรถไฟฟ้าดีไหมไม่งั้นเราจะเจอประเด็นปัญหาอย่างนี้แล้วมันมันจะทำให้เราหงุดหงิดต่อการใช้งานใช้ถนนกันไป และปัญหาเนี้ยครับก็เลยทำให้หลาย ๆ คนนะที่ที่มอง EV อ่ะยังไม่หันไป EV แต่หันมาซื้อ plug-in รถที่เป็น plug-in hybrid แทนนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย plug-in hybrid ก็คือข้อดีของเขาก็คือเขาได้ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราหมั่นชาร์จเราชาร์จอะไรอย่างเงี้ยแต่จำนวน range ของเขามันอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ range ไม่ได้เยอะไม่ได้แปลว่าเราจะขับรถมันไม่ได้ เพราะว่าเขายังมีoption เสริมก็คือยังเติมน้ำมันยังใช้น้ำมันได้อยู่นะครับผมคนก็เลยหันมามอง plug-in hybrid ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วโดยเฉพาะรถมือสองเนี่ย ถ้าเทียบแบบเทียบ Data ปีที่แล้วมาปีนี้เนี่ย รถที่เป็น plug-in hybrid ขายดีมากนะครับ ขายดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าราคาที่ถูกลงด้วย ถูกลงจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผม เพราะถ้าเกิดมาซื้อมือสองเนี่ย โอ้หายไปกันเยอะเลย แล้วเขามองว่า ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็น EV ถ้า หนึ่ง เลยรถ EV ขับได้ range เยอะขึ้นกับ สอง เลยคือมีที่ชาร์จที่มันพอเพียงสำหรับทุกคนแล้วนะครับ ระหว่างนี้ใช้ plug-in hybrid มือ สอง ไปพลางๆก่อนราคาไม่แรงมากนะครับผมแล้วใช้งานได้จริง แล้วก็ไม่กระทบไม่กระทบต่อชีวิตประจำวันของเรานะทุกวันนี้ แล้วหลายๆคนก็อยากให้ผมแนะนำเหมือนกันว่ามีรถ plug-in hybrid อะไรที่น่าสนใจบ้าง ผมเอาแบบย่อๆ เอาในสต็อกในเต็นท์รถคุณหญิงเลยแล้วกัน เราเป็นรถที่ผมว่าหลายๆ คนมองแล้วก็ขายได้เรื่อยๆ เลยนะครับผมอย่างแรกก็เป็น C Class นะครับ ตัวโฉมปัจจุบัน C สาม ห้า ศูนย์ E ตอนนั้นก็วิ่งหลักพันโลเท่านั้นเอง หรือถ้าเกิดใครอยากจะกระโดดไป Porsche ก็มีนะครับ อย่างเช่น Porsche Cayenne Coupe หรือว่าจะเป็น Panamera ก็มีเหมือนกันนะครับผมแล้วยิ่ง Panamera ผมเนี่ยวิ่งแค่ สี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง อันนั้นก็ใหม่แบบใหม่กิ๊บเลย หรือว่าถ้าเกิดใครชอบ SUV นะครับผมก็จะมีทาง จี แอล ซี สามร้อย อี ก็มีนะครับผมมีหลายคันเลยด้วยนะครับให้คุณได้เลือกเลย หรือถ้าเกิดไม่ชอบ Benz ก็ไป บี เอ็ม ก็จะมี Series ห้า นะครับ ห้าสามศูนย์ อี ก็มีเหมือนกันนะครับผมก็เป็นตัวเลือก plug-in hybrid ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ลองมาดูที่เต็นท์คุณหญิงได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสต็อกรถ plug-in hybrid ในเต็นท์รถคุณหญิงนะครับทั้งสาขา หนึ่ง และสาขา สอง เลยนะครับผมก็ใครที่หารถอยู่นะครับผมคุณเจอรถที่ใช่ในเต็นท์รถคุณหญิงแน่นอนครับ